สิบตับไก่อะ
เออ
ขายแม่ให้หมด
อืมขายแม่ให้หมด
มันว่าขยะศาสตร์มันยังหลงอยู่นะชิบหายมันไปอยู่ไหนวะ
ไหน เราดูสิ
เขาก็แวกกันจังเลยหาไม่เจอวะ
เอาก็ถุงนึง ไม่ได้กินละงั้นใส่บาตรไปแล้ว
นั่น แกห่วงแต่พระห่วงตัวเองมั้ง
แล้วยาย
ให้พระกินหมด
เมื่อเช้าตาคนนั้นก็มาบอก
เออใครมาไล่สดมาบอก
มาเปล่าวะยายอ้วน
พระไม่มาช่วยล้างชามเลยไล่ว่าพระไปได้
บอกมา
บอก บอกพระไม่ช่วยล้างชามนำซ้ำใส่รองเท้าผิดกูไปอีก
โอ้มาลุมไข่ไงเนี่ย
ยี่สิบสดใหม่
สดใหม่อีก
ก็ไม่ต้องมานั่งปอกให้เมื่อยหอยไหม
เออ
ที่ผาย
อ้าว
จะเห็นเนี่ย
ยี่สิบบาทจังหมด
อะไรล่ะ
มาลุมปอก
เออ
นี่
เนี้ยหัว
ดีสิ
ซื้อกระยาศาสตร์กูไปใส่บาทมาเลยตัวเองไม่ได้กินนะพอกูหาไม่เจอลมขึ้นกู
หอย
ว่าวันนี้เดี๋ยวก็มา
อีกแล้วมึงดูนะ มึงดูลูกค้ากูนะ
เจอแล้วกระเทียมมา
นี่กระเทียมนี่
เออมา
เดี๋ยวจานเอาออกสิแหกไปเลยแหกถุงเลย
เอาข้าวฉันด้วยเนี่ย
ได้ไง
กับข้าว
ที่ถุงนี่ฉันเปลี่ยนใหม่พี่งั้นแกเอาไม่ออกหรอกค่ะ เอาเอาแก
เช้าตาคนนั้นบอกโอ้โหอร่อย เขาไม่ได้กินเมียเขากินหมด
เตรียมมาถุงนึง
บอกมาเปล่า
ใครบอกอร่อยวะ
แต่เมื่อวานที่ซื้อไปกับข้า
อ้าว
อ๋อ
เออมา
ผัวยนี่
แน่ๆบอกมาเปล่าเมื่อเช้าเขามา
แม่มึงเปลี่ยนถุงให้ด้วยเดี๋ยวหาย
เขา
มา
บอกเขาคงมาเขามาทุกวัน
มาฉันติดฝนถ้าฉันไปงานไหนฉันจะบอกถ้างั้นฉันมาทุกวันจะช้าจะเร็วฉันก็ต้องมาถึงแก
ลูกชิ้นถุงเท่าไหร่
ยี่สิบเลยวันเนี้ย
ลูกชิ้นอะไรนะ
มีเนี่ยลูกชิ้นหมูเนี่ยเอากินแกหิวไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้กับยาตาดนะวันนี้เขากำลังกวน
โอ้เท่าไหร่เนี่ย
นะมีอะไรให้พากินหมดไปห่วงตัวเองเลยหลังห่วงตัวเองมากนี่ขยาศาสตร์เหลืออันนึงนี่ชิบหาย
เอ อมามา
เจอแล้ว
เจอแล้วกระเทียม
เขาแวกจังเลยเขา
ไหนแล้วกระเทียมอ่ะ
เขาก็อยากกินแบบแกนี่เนี่ยเขาก็แหวกไม่เจอนี่เห็นไหมนี่
เออมามา
อะไรแม่มึง
ทำไปทำมาเจอพอดี
สี่หกแปดสิบค่ะ ทีหลังใส่ยาขยักไว้กินมั่งนะ หั่นเป็นท่อนทอนขยักไว้กินได้ชิ้นนี่
โอ้ตัวเขาเองเขาไม่ห่วงหรอก
แล้วไหนแล้วหัวกระเทียมอ่ะ
อะ
กระเทียมอ่ะ
โดนถามพี่การนะกระเทียมอ่ะ
หมดแล้ว
เอาหาเจอได้มีเอกเดียวไม่ต้องทะเลาะกัน
หมดแล้วมีถุงนึงฉันเอาไปแล้ว
โอ้กระเทียมนั่นมีเยอะนะเฮ้ย
อืม
ดูให้ดีเถอะเพื่อมันจะลงอยู่ในนี้
ดูสิอ้าวอะไรร่วง
ไก่เคยจะเน่ามาแล้วที่ผาย
โอ้มัวไปอยู่ที่ไหน
ไก่นี่ไง
ที่ใครก็ไม่รู้ อะไรแข็งแข็ง
นี่น้องไก่น้องไก่
กัน อะไรแข็งแข็ง
นี่การถุงละสี่สิบหมดเลยเนี่ย
โอ้ยฉันหาอยู่นะทำไม่ได้ของตัวเองเลยเนี่ย
หาอะไร
หา
กระเทียมมาทำไมหมดไวแท้วะ
เออ
กระเทียมฉันซื้อมาตั้งห้าหกร้อยยายมันต้องไม่หมดสิ ก็หาไม่เจอไง
จักรยานศาสตร์ยังเพิ่งจะเจอเลย
ก็ฉันซื้อวันละห้าหกร้อยจริงๆเหมือนกันฉันไม่พอขายฉันวิ่งสายไกล
เห็นหอมแล้วล่ะ
ไม่มีแกแกเขาแกขโมยใครกินมาก่อน
ไม่เอา
หายได้ไงไอ้ตัง
อ้าวตังหาไม่เจอเอาแหวกเอ้ยเอาให้ดี
เท่าวะ ที่มัน เข้ากระเป๋า
มันจะหายไปไหนแล้วมึงไปหามันไปแปด
โอ้แสดงว่าอยู่ในย่ามนู้น
ย่ามไหนย่ามอยู่ไหน
ในย่ามย่ามใหญ่ การมีก็ออกไปก่อน เดี๋ยวเขาโลกของเขาจะเน่าจ้ะ ในย่ามใหญ่เนี่ย เยอะหมดไม่รู้อะไร
ตังหายไปแล้วลูกค้ากู
แปดเจ็ด ให้ไปก่อนเดี๋ยวกูไปเอา
ได้ยาศาสตร์แล้วนะชื่นใจแล้วนะ
เออกระเทียมไม่ได้
โอเค